นี่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ
ขอบคุณครับ
คลิปนี้ครับเป็นเวลาช่วงเช้าๆนะผม หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมฝนตกนะครับฝนตก ตอนคืนครับฝนตกหนักมากนะครับ ตอนเช้าก็เย็นสบายนะผมวันนี้ครับ อยู่กับจันวิทย์นะครับกำลังส่องพระอยู่นะครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้มีพระสมเด็จนะมาให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไม่ทราบที่นะครับผมว่าเป็นพระสมเด็จรุ่นอะไรนะผม เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ
เมื่อวานมันไม่มา
จานวิทย์กำลังส่องจาน สมเด็จอะไรครับรู้ไหม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สมเด็จลังคำ
นี่เป็นสมเด็จ เก่าเก่าดีนะครับผมแต่ไม่ทราบที่นะครับผม นี่ได้มาจากที่เพดานโบสถ์นะครับ โบสถ์เก่านะฮะ ครับ โบสถ์เก่านะ แต่ไม่ทราบที่เลยครับ แต่พระสวยนะครับพระสวย ผมชอบเลยนะครับผม ชอบ
ก็จะหักคออยู่
พระจะหักคอ <laughs> ข้างหน้าปิดทองครับผมปิดทองเก่า นี่ก็มีเห็นอีกมีอีกสององค์นะ
หลุดแล้ว
ตรงนี้ พิมพ์วัดระฆังนะผมนี่พิมพ์วัดระฆังแตกลายงาเนื้อจัดจ้านนะครับ ข้างหลังก็มีรอยปูนรอยรูปูนนี่ได้มายังไงจานเนี่ย ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
จำไม่ได้ฮะจำไม่ได้
มีพระเยอะก็อย่างนี้แหละ
ก่อนนั้น คนรู้ น้าให้มั่งอะไรให้มั่ง
แต่ลายงาครับสวยตรงนี้ก็สวย นี่สร้างเขื่อนหรือเปล่าไม่รู้
ให้ไปตั้งนานแล้ว
ตรงไหน ตรงนี้ไม่ทราบมันพิมพ์เกตชโยนะ
ตอนนี้คนนี่แหละให้มาน่ะ
ไหน
ก่อนนั้นมีเยอะ
เนี่ย อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะครับผม สวยฮะสวยทั้งสามองค์เลย เสน่ห์พระสมเด็จเนี่ยผมชอบพระสมเด็จ สวยทั้งสามองค์เลยนะครับ นี่ แต่ไม่ทราบองค์นี้ไม่ทราบที่ครับผมนี่ก็พิมพ์พระสมเด็จนี่พิมพ์ รุ่นพิมพ์สมพระเกศชโยสมเด็จพระเกศชโยจะเป็นนั่นเป็นรุ่นใหม่นะถ้าแต่ไม่รู้ว่า ออกช่วงไหนนะครับ กับพี่ๆท่านใดที่พอทราบประวัติแล้วก็ รู้พิมพ์พระนะครับทรงพระเนี่ย จะเป็นรุ่นอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม แอดมินไม่ทราบจริงๆนะครับเพราะพระเครื่องที่ประเทศไทยมีเยอะนะครับ สวยสวยสวยทั้ง3องค์เลยนะครับผม ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ